ขอบคุณนะมึง ถ้าไม่มีมึงอะ ตอนนี้กูคงจิตตกไปแล้ว
พอกูแยกกับมึงทีไรอะ มึงก็ชอบเจอเรื่องอะไรไม่รู้ทุกที เดี๋ยวกูจะไปบอกผอละ ขอไม่ไปประชุมสัมมนาเลยนะเรา
คนอย่างมึงเนี่ยนะ จะไปขัดคำสั่งผอ ไม่มีทางอะ
ทำไม ไม่อยากให้กูอยู่ด้วยหรอ
ไม่ใช่แบบนั้น กูแค่รู้สึกว่าดีจัง ที่ตอนนี้กูกับมึงเป็นแบบนี้อะแต่กูแค่กลัวว่าอะไรดีๆมันจะหายไปไวอะ
มึงนี่คิดมากจัง เป็นทุกข์ตั้งแต่เรื่องยังไม่เกิด ตอนเนี้ยกูอยู่กับมึง แล้วเราทั้งคู่แฮปปี้อะก็พอแล้วปะ
เนิ่นนานมาเพิ่งเข้าใจ ทำไมยังไม่มีใคร มันเป็นเพราะเหตุผลคือหัวใจ ยังจดจำเอาไว้แค่ภาพเธอ แม้จะเคยออกห่างแต่หัวใจยังผูกพัน ห่างไกลเท่าไรก็วนมาได้เจอ สุดท้ายก็ยังเป็นเธอ เธอคนเดิมคนเดียวที่ฉันรัก ยังเป็นเธอ เธอคนเดิมที่หัวใจฉันรู้จัก และถึงแม้นานเท่าไร ยังพร้อมรักเธอใหม่ หัวใจมันไม่เคยต่างจากวันนั้น สุดท้ายแล้วก็เป็นเธอ เธอคนเดิมคนเดียวที่ฉันรัก ยังเป็นเธอ